วิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาให้สามารถกดปุ่มเปอร์เซ็นต์หรือว่ากดปุ่มตัวหนอนได้นะครับผมเนี่ยครับกดปุ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อ่าก่อนอื่นครับให้กดเป็นตรงมุมภาษานี้ครับแล้วก็ให้กดเลือกตรง language อ่าตรงนี้นะครับผมกดตามเลยนะครับ แล้วก็จะเจอหน้าตานี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ให้เราดูนะครับผมให้เราดูว่า ตรง add language ตรงนี้นะครับ มันเป็นสองภาษาอะไรยังครับ ถ้าของใครไม่มีภาษาไทยก็ add ภาษาไทยครับ แล้วก็ให้เลือกตรงคีย์บอร์ดตัวนี้ครับผม กดตรงคีย์บอร์ดครับผม แล้วก็เลือกตรงที่เป็น language bar option นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้เลือกตรงที่เป็น advanced key setting นะครับ ต่อไปครับก็กดเลือกที่เป็น key ตัวนี้นะครับผม อ่ะหน้าตานี้ครับ ให้เราเลือกนะครับผม เป็นปุ่มตัวหนอนกับเป็นปุ่ม no ตัวนี้นะครับผม ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด โอเคไปนะครับ